เรื่องของการลดผลข้างเคียงที่เกิดจากการใช้เคมีบําบัดโดยเฉพาะการใช้สารสกัดจากพืชที่กินได้นะคะจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามให้ได้ค่ะเมื่อเราใช้สารเคมีเป็นบำบัดอาการใดๆก็ตามสารเคมีก็ย่อมจะมีผลข้างเคียง แล้วการบําบัดสิ่งที่มันเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างเช่นเซลล์มะเร็งเนี่ยต้องใช้สารเคมีที่ค่อนข้างแรงมไม่ใช้สารเคมีค่อนข้างแรงผลข้างเคยียงก็ย่อมจะแรงนะครับทีนี้คนที่ใช้เคมีบําบัดเขาก็จะมุ่งไปสู่การจัดการกับเซลล์ที่มันเจริญเร็วเพราะเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ที่เจริญเติบโตเร็วนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากว่าเราจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นเซลล์เจริญเร็วแล้วเซลล์อื่นในร่างกายอย่างเช่นเซลล์ผิวหนัง เซลล์ในเม็ดเลือดเซลเส้นผมเซลลเหล่านี้เป็นเซล์ที่เจริญเร็วก็จะโดนกระทบแน่นอนคะคนที่ทําเคมีบำบัดเนี่ยก็จะทำต่อเนื่องหลายหลายครั้งทาแต่ละครั้งปุ๊บเซลล์เหล่านี้จดทำลายผมก็ร่วงผิวหนังก็ก็แย่นะครับเกรดเลือดก็ตกเม็ดเลือดขาวก็ตกพอเม็ดเลือดขาวตกลงไปภูมิคุ้มกันของเราก็ไม่มีนะครับเมื่อภูมิคุ้มกันของเราไม่มีก็ติดเชื้อง่าย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เวลา<ม>ที่เราใช้เคมีบำบัดแต่มันไม่ได้มุ่งเป้าแท้จริงม,มันก็ยังมีผลข้างเกี่ยวเหล่านั้นน,น,คะ,นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคํานึงถึงเวลาที่จะเข้าไปทาเคมีบำบัดก็ต้องพร้อมที่รับสิ่งเหล่านี้นะครับค่ะถามว่าเมื่อเราทราบอย่างนี้เราไม่มีธีการที่จะป้องกันได้อย่างไรพบว่า ผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเรานะครับเมื่อเขามีปัญหาผลข้างเคียงเป็นมุมบัทุกรายแก้ไขัญนาหมดเลยเม,ม็ดเลือดขาวซึ่งตกไปะจะกลับมาเม็ดเลือดทํ่ลดไปก็เพิ่มขึ้นมาเม็ดแดงก็เพิ่มขึ้นมากลับเข้ามาสู่สภาพปกติเพราะผลข้างเคียงซึ่งเกิดขึ้นมันก็ลดน้อยลงผมซึ่งเคยจะร่วงที่ต้องร่วงก็จะร่วงน้อยลงถึงแม่ร่วงไปปุ๊บ กระแรงกระตุ้นของภูมิการบอบบางของเราก็จะทําให้ผมกลับมาใหม่มผิวหนังก็จะไม่เหี่ยวย่นไม่มีความแห้งะนะครับด้วยสาเหตุที่เราสามารถลดปัญหาเหล่านี้ก็ทําให้เราไปศึกษาแล้วก็พบว่าที่เป็นเช่นนั้นกระบอกภูมิุ้มการบํบบางของเราเนี่ยไปกระตุ้นการทํางานของโบนแมโดของไขกระดูกนะไขกระดูกคือส่วนที่สร้างไม่ได้แดงไม่ได้ขาวใมเกียเลือดน,นะครับ เมื่อเราไปกระตุ้นการทำงานของไขกระดูกร่างกายของเราก็มีสภาพของเม็ดเลือดซึ่กลับมาสู่ปกติอีกครั้งหนึ่งผลผลข้างเคียงก็จะลดลงไปนะครับโอกาสท,ที่เราจะติดเชื้อจากเม็ดเลือดขาวลดน้อยลงไปมากก็ไม่มีโอกาสท,ที่เราจะเกิดโรคโรคิดจางนะ<ม>ก็หายไปโอกาสท,ที่จะมีเลือดไหลาตามทวารต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีเพราะเกร็ดเลือดแล้วก็กระตุ้นขึ้นมาม คนที่มีปัญหาเคม,มบัดเนี่ยภายใน1สัปดาห์เนี่ยเราก็จะพบว่าอาการเหล่านั้นหายไปแล้วก็สามารถทําเคมีบบัดต,ต่อไป嗯嗯โดยปลอดภัยนะครับแล้วถ้าหากว่าเขาสามารถทําเคม,มบัดต,ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบคอร์สแล้วก็โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆคนเหล่านี้จะรักษา,มารมงหายนะครับ